คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับ กับช่วงเวลาดีๆของรายการ Well Life Wellness and Life Extension นะครับ แกงอ่อมอยากให้คุณผู้ฟังอยู่ดีมีสุขและอายุยืนนะครับ รายการของเราจึงเน้นย้ำถึงสาระการดูแลความอยู่ดีมีสุขแบบองค์รวมในทุกๆวันนะครับ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถที่จะทำได้เองไม่ต้องเสียเงินราคาแพงเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการดูแลสุขภาพกาย เรื่องของอารมณ์ เรื่องของสติปัญญา เรื่องของการเชื่อมโยงสัมพันธ์กับผู้คนในชุมชนหมู่บ้านของตัวเองนะครับ รวมทั้งเรื่องของงานอดิเรก สถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณความศรัทธา สภาพแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่ทุกวัน สภาพแวดล้อมในที่ทำงานเป็นต้น อากาศที่เราหายใจ น้ำที่เราอุปโภคบริโภคต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวงที่แกงอ่อมเล่ามานะครับ ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่เกื้อหนุนให้ร่างกายของเราได้เกิดการปรับร่างกายแล้วก็สามารถมีความอยู่ดีมีสุขได้ และที่สำคัญก็จะเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ร่างกายเราเสื่อม การที่ร่างกายเราเสื่อมอาจจะเกิดจากการที่เซลล์ถูกทำลาย เกิดภาวะอักเสบ หรือภาวะที่ทำให้เกิดกระบวนการแก่ก่อนวัยอันควร นี่นี่เองครับที่เป็นสาเหตุของภาวะที่เกิดโรคภัยแค่เจ็บต่างๆ หรืออายุอาจจะไม่ยืนนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รายการของเราพยายามเน้นย้ำถึงอายุยืนอยู่ดีมีสุข เพราะถ้าอายุยืนแล้วเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ก็คงจะไม่สามารถจะใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตเดินทางไปท่องเที่ยว เกิดการเรียนรู้หรือว่าเปิดรับประสบการณ์ จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น ที่จะดูแลที่จะบำบัดรักษาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ อยากจะชวนคุณผู้ฟังได้ลองมองย้อนกลับรอบข้างนะครับว่าที่ครอบครัวของเราที่ชุมชนของเราที่หมู่บ้านอำเภอจังหวัดของเราเนี่ยมีของดีอะไรบ้าง ที่จะหนุนเสริมความอยู่ดีมีสุข ที่จะหนุนเสริมสารสร้างการอายุยืนให้กับตัวของท่านผู้ฟังได้นะครับ วันนี้เลยชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงเซลล์ไขมัน ซึ่งเซลล์ไขมันเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กครับ แล้วเซลล์ไขมันเนี่ยขาดไม่ได้ ถ้าคนเราขาดเซลล์ไขมันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการแปรปรวนของร่างกาย ระบบเมตาบอลิซึม การเผาผลาญสารอาหาร เรื่องของการสร้างสารชีวภาพ การสร้างฮอร์โมนต่างๆ ก็จะแปรปรวนไม่สามารถที่อยู่ได้ตามปกติสุข ดังนั้นเซลล์ไขมันไม่ได้เป็นผู้ร้ายเสมอไปนะครับ เซลล์ไขมันเนี่ยถือว่าเป็นเซลล์ที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย ลองสังเกตไหมครับว่าเซลล์ไขมันเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก ตอนโตก็จำเป็นต้องมีเซลล์ไขมัน และที่สำคัญผู้สูงอายุก็จำเป็นที่จะต้องมีเซลล์ไขมันเพื่อทำหน้าที่ในทุกอวัยวะด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่า เซลล์ไขมันเนี่ยเกิดจากเซลล์พวกไหน และมันมีเซลล์พี่น้อง มันสามารถที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเซลล์ไขมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรได้บ้างนะครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับกลับมาพบกับรายการ Well Life กับแกงอ่อมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันสุดท้ายของเดือน หก มิถุนายนแล้วครับ วันนี้แกงอ่อมอยากจะชวนพูดคุยประเด็นที่กำลังได้รับความสนใจ และหลายคนกำลังสนใจนวัตกรรมทางการแพทย์ ในการที่จะใช้เซลล์ไขมันของตัวเอง เพื่อจะปรับเปลี่ยนรูปหน้า ปรับเปลี่ยนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ การใช้ประโยชน์จากเซลล์ไขมันเพื่อวัตถุประสงค์การบำบัดรักษาการฟื้นฟูหรือว่าการปลูกถ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดัดแปลงโครงสร้างของร่างกาย ไม่ใช่เพิ่งจะมาบูม สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ แต่แนวคิดเนี้ยมีมาเป็นหลายสิบปีแล้วครับ เนื่องจากว่าสิ่งที่มนุษย์เราสนใจก็คือเรื่องของการกำจัดไขมันออกจากร่างกายโดยเฉพาะไขมันส่วนเกิน ไขมันตามพุง ไขมันตามก้น ไขมันที่อยู่ที่ทรวงอก ซึ่งในบางคนนะครับก็จะมีปัญหาทรวงอกใหญ่เกินไป จนกระทั่งต้องตัดเอาไขมันออกบางส่วน หรือบางคนหน้าอกเล็กเกินไปก็อาจจะไม่พอใจ ก็อาจจะเกิดการปลูกถ่ายไขมันโดยไขมันเนี่ยอาจจะเอามาจากบางพื้นที่ของร่างกายอย่างเช่น ขาด้านใน หรือว่าเอามาจากที่แก้มก้นเป็นต้นนะครับ ซึ่งการปลูกถ่ายไขมันเนี่ยก็มีวิวัฒนาการมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญมีการค้นพบถึงสเต็มเซลล์ซึ่งสเต็มเซลล์ที่อยู่ในเนื้อเยื่อไขมันเนี่ยก็สามารถพบได้ตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นตัวอ่อนอยู่ในครรภ์คุณแม่ เราเติบโตขึ้นมาเป็นวัยเด็กวัยรุ่นหรือว่าวัยผู้ใหญ่ เราก็ยังมีตัวสเต็มเซลล์ที่อยู่ในก้อนไขมันเนี่ยทำหน้าที่ในการที่จะปรับสมดุลสร้างเซลล์ไขมันใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเยื่อไขมันหรือที่ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า adipose tissue นั้นมีความสนใจของคนธรรมดารวมทั้งนักวิจัยทั่วโลกนะครับที่พยายามหาคำตอบกันว่าสเต็มเซลล์ไขมันเนี่ยทำหน้าที่อย่างไรในการที่จะควบคุมจำนวน และบทบาทของเซลล์ไขมันนอกเหนือจากว่าทำให้เกิดขนาดที่ใหญ่ขึ้น อาจจะมีบทบาทในการสร้างสารชีวภาพที่สำคัญในการควบคุมการทำงาน เป็นประโยชน์ต่อร่างกายในมิติอื่นๆ บางครั้งเนี่ยฮอร์โมนที่ถูกหลั่งมาจากเนื้อเยื่อไขมันเนี่ยก็อาจจะเดินทางตามกระแสเลือด แล้วก็ไปมีผลควบคุมปรับเปลี่ยนการทำงานของอวัยวะอื่นๆที่อยู่ในระยะไกล วันนี้ผมเลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาหาคำตอบรู้จักกับเซลล์ไขมันมากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับกับช่วงเวลาดีๆรายการ Well Life Wellness and Life Extension อายุยืนอยู่ดีมีสุขนะครับวันนี้ชวนคุณผู้ฟังได้คิดใคร่ครวญถึงเซลล์ที่มีความสำคัญต่อร่างกายของคุณผู้ฟังทุกคนนะครับไม่ว่าใครก็ตามแต่ครับจะอายุน้อยอายุมากไม่ว่าคนจะหุ่นผอมหรือว่าหุ่นอวบก็จำเป็นที่จะต้องมีเซลล์กลุ่มนี้นะครับเป็นเนื้อเยื่อไขมันซึ่งเซลล์ไขมันนะครับเขามีชื่อภาษาอังกฤษว่า adipocyte นะครับถ้าเป็นชื่อที่บอกว่าเป็นเนื้อเยื่อไขมันที่เป็นก้อนๆก็จะเป็น adipose tissue นะครับซึ่งไอ้เซลล์ไขมันเนี่ยมันอยู่กับเราตั้งแต่เราเป็นทารกอยู่ในครรภ์ของคุณแม่ในช่วงเดือนแรกๆเลยครับนั่นหมายความว่าในเริ่มต้นของชีวิตของทุกคนนะครับก็จะมีกลุ่มเซลล์ซึ่งเซลล์ที่มันมีความอ่อนเยาว์เนี่ยเราเรียกว่าเจ้าสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์ในเนื้อเยื่อที่เขาเรียกว่าเป็นเนื้อเยื่อชั้นกลางนะครับ พวก mesenchymal เนี่ยมันจะเป็นตัวทำหน้าที่สร้างเซลล์ชนิดต่างๆซึ่งสเต็มเซลล์ mesenchymal เนี่ยทำหน้าที่สร้างเซลล์กระดูกสร้างเซลล์กระดูกอ่อนและสร้างเซลล์ไขมัน ดังนั้นจะเห็นว่าการที่มันมีความสัมพันธ์เป็นญาติพี่น้องกันกับเซลล์กระดูกเซลล์กระดูกอ่อนเนี่ยมันทำให้เซลล์ไขมันของเราเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นเซลล์ไขมันแล้วก็เซลล์กระดูกอ่อนได้ด้วยนะครับซึ่งจากคุณสมบัติเนี่ยนักวิจัยก็เลยศึกษามันว่าเอ๊ะในเมื่อมันเกิดมาจากพ่อแม่เผ่าพันธุ์เดียวกันเนี่ย มันจะทำยังไงได้บ้างที่จะเติมสารนู่นสารนี่ปรับเปลี่ยนให้เซลล์ไขมันที่มีอยู่เนี่ยกลายไปเป็นเซลล์อื่นได้ด้วย และนักวิจัยครับก็ประสบความสำเร็จครับรู้แล้วแหละว่าเออสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเหนี่ยวนำให้เซลล์ไขมันเนี่ยกลายไปเป็นเซลล์ที่เราต้องการได้นั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการกระดูกเราก็เปลี่ยนเจ้าเซลล์ไขมันนี่แหละไปเป็นกระดูกถ้าเราต้องการกระดูกอ่อนเราก็หาวิธีการเติมสารเคมีแล้วก็วิธีการเพาะเลี้ยงไอ้เซลล์ไขมัน ให้เกิดเป็นเซลล์กระดูกอ่อนได้อันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษของเซลล์ไขมันที่อยู่ในร่างกายเรานะครับการเปลี่ยนแปลงเซลล์ไขมันให้เป็นเซลล์กระดูกให้เป็นเซลล์กระดูกอ่อนเนี่ยจึงมีความสำคัญกับนวัตกรรมทางการแพทย์เป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราสามารถที่จะเอาเซลล์ไขมันเนี่ย ไปสร้างเป็นวิศวกรรมเนื้อเยื่อเกิดการปลูกถ่ายแล้วก็ซ่อมแซมอวัยวะที่ต้องการได้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับรายละเอียดว่าแล้วเราจะทำยังไงเราจะแยกไขมันได้อย่างไรจะต้องมีการเพาะเลี้ยงหรือว่าเติมสารเคมีอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้ก้อนเซลล์ไขมันหรือว่าสเต็มเซลล์ในไขมันเนี่ยสามารถที่จะสร้างเซลล์ที่เราต้องการได้ครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับกับช่วงเวลา Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขนะครับหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงศักยภาพและการใช้ประโยชน์จากเซลล์ไขมันนะครับ ทำไมแกงอ่อมถึงพูดเรื่องนี้ครับมีสองปัจจัยหลักๆนะครับที่อยากจะชวนพูดคุยเนื่องจากว่าปกติแล้วเวลาที่เราคิดถึงเรื่องของไขมันเนี่ยก็มักจะมองในแง่ร้ายเราคิดว่าเซลล์ไขมันเนี่ยถ้ามันไม่มีเสร็จแล้วเนี่ยมันน่าจะเกิดประโยชน์กับชีวิตแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเอาเนี่ยไขมันออกจากร่างกายไปดูดไขมันเป็นต้นนะครับคนก็เลยรู้สึกว่าสเต็มเซลล์หรือว่าเซลล์ไขมันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตนะครับอันที่สองก็คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่แกงอ่อมสมัยที่เรียนปริญญาเอกเนี่ยก็ทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ไขมันเกี่ยวข้องกับสเต็มเซลล์จากเนื้อเยื่อไขมันแล้วก็ พยายามที่จะพัฒนานวัตกรรมเรื่องของสเต็มเซลล์ให้เกิดการปลูกถ่ายเปลี่ยนเป็นอวัยวะต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการพูดคุยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซลล์ไขมันที่อยู่ในก้อนเนื้อไขมันในแต่ละอวัยวะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพุงตามก้นหรือว่าตามทรวงอกหรือว่าตามแขนขาเป็นต้นเนี่ย เซลล์ไขมันทั้งหลายมีประโยชน์แล้วก็มันทำหน้าที่ของมันอย่างขยันขันแข็งบางเซลล์เนี่ยสามารถที่จะหลั่งฮอร์โมนไปปรับการทำงานอวัยวะที่อยู่ไกลตัวได้บางเซลล์ที่อยู่ในก้อนไขมันเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการที่จะสังเคราะห์สารบางอย่างที่มีผลให้เซลล์ข้างๆเนี่ยเกิดการเคลื่อนตัวเกิดการยับยั้งการอักเสบทำให้ผิวหนังเนี่ย มีน้ำมีนวลหรือบางเซลล์เนี่ยก็สามารถที่จะยืดหยุ่นเกิดการสลายสารบางชนิดอย่างเช่นจากไขมันก็อาจจะไปเป็นกรดไขมันอิสระหรืออาจจะทำให้ขนาดของตัวมันเองเนี่ยมีขนาดที่เล็กลงหรือว่ามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและเซลล์ไขมันก็ยังสามารถเปลี่ยนตัวเองให้อยู่ในสภาวะที่อ่อนวัยหมายความว่าจากที่มันเป็นกลมๆนะฮะเซลล์ไขมันปกติมันก็จะเป็นก้อนกลมซึ่งบรรจุเซลล์บรรจุพวกสารไขมันพวกไตรกลีเซอไรด์เนี่ยอยู่เต็มไปหมดทำให้เรามองเห็นเป็นสีเหลืองๆคล้ายๆกับน้ำมันแต่ว่าในบางสภาวะ ถ้าหากเราแยกเอาไขมันไปเลี้ยงในห้องปฏิบัติการนะครับไอ้ก้อนเนื้อไขมันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างกระตุ้นตัวเองให้เซลล์ไขมันเนี่ยมันหลุดออกจากก้อนไขมันและมันสามารถที่จะ ทำให้ร่างกายของมันเนี่ยเปลี่ยนจากกลมๆไปเป็นรูปกระสวย ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับเซลล์ที่มันเป็นสเต็มเซลล์เซลล์อ่อนๆแล้วเซลล์ที่มันเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแปลงร่างกายทั้งหลายนะครับ มันก็จะเกิดการสร้างเนื้อเยื่อแบบใหม่ทั้งเป็นเนื้อเยื่อเซลล์กระดูกทั้งเป็นเนื้อเยื่อเซลล์กระดูกอ่อนรวมทั้งสามารถที่จะกลับไปเป็นเซลล์ไขมันที่มีสภาวะเป็นเซลล์ที่แก่ตัวทำหน้าที่เหมือนเซลล์ไขมันได้ตามปกติอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะชวนคุณผู้ฟังได้คิดถึงประโยชน์แล้วก็ ความสำคัญของเซลล์ไขมันที่อยู่ตามอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์เรานะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าก็ในเมื่อเซลล์ไขมันเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองทำให้เกิดเป็นเซลล์ที่อ่อนตัวลงและในก้อนไขมันก็มีเซลล์ที่เรียกว่าสเต็มเซลล์ในก้อนไขมันเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์จากเซลล์พวกนี้ในแง่มุมไหนได้บ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับสาระดีๆจากแกงอ่อมครับ คุณผู้ฟังยังอยู่กับแกงอ่อมนะครับช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนครับวันที่สามสิบแกงอ่อมชวนคุณผู้ฟังพูดคุยหาคำตอบเกี่ยวกับเซลล์ไขมันนะครับซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายและที่สำคัญก็เป็นความหวังในทางการแพทย์นะครับ ช่วงที่แล้วนะครับได้พูดคุยว่าตัวสเต็มเซลล์ที่อยู่ในก้อนไขมันเนี่ยก็มีการใช้ประโยชน์แล้วก็กำลังมีการพัฒนาในรูปแบบที่หลากหลายตัวเซลล์ไขมันที่เป็นเซลล์ที่แก่ตัวแล้วเนี่ยเมื่อนำไปเพาะเลี้ยงอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมมันก็สามารถย้อนวัยเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็สร้างเซลล์ในลักษณะที่เป็นเซลล์ที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นเซลล์กระดูกเซลล์กระดูกอ่อนก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่พูดถึงการใช้ประโยชน์จากเซลล์ไขมันเนี่ยก็มักจะสามารถนำทั้งก้อนเนื้อเยื่อไขมันเนี่ยไปปลูกถ่ายหรือว่าไปเพาะเลี้ยงได้นะครับทีนี้พอเราเอาไอ้ตัวเนื้อเยื่อไขมันเนี่ยมาเลี้ยงในห้องปฏิบัติการเวลาที่เราจะสกัดเวลาที่เราจะดูดออกจากเนื้อเยื่อของเราแน่นอนครับว่าจะต้องพูดคุยจะต้องปรึกษาจะต้องพิจารณากับแพทย์เฉพาะทางนะครับเวลาที่อยากจะดูดไขมันออกจากหน้าท้องหรือว่าต้นขาหรือว่าแก้มก้นอะไรก็ตามแต่จะต้องดำเนินการโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับแพทย์ธรรมดาก็ทำไม่ได้ต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของศัลยกรรมการปลูกถ่ายแล้วก็เรื่องของการตกแต่งเรื่องของ surgery ต่างๆนะครับต้องคุยถึงรายละเอียดแล้วก็มั่นใจว่าเป็นแพทย์จริงๆนะครับ เนื่องจากว่าการดูดไขมันหรือว่าการปลูกถ่ายไขมันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำในสภาวะที่ปลอดเชื้อโรคแล้วก็มีความสามารถที่จะระบุตำแหน่งรู้จักกายวิภาคศาสตร์รู้ว่าตรงไหนมีเส้นเลือดรู้ว่าตรงไหนมีเส้นประสาทรู้ว่าตรงไหนเป็นความเสี่ยงรู้ว่าตรงไหนปลูกถ่ายแล้วเนื้อเยื่อจะอยู่ต่อและเชื่อมโยงกับระบบของอวัยวะเดิมได้ไม่ใช่ปลูกถ่ายไปแล้วปรากฏว่าเนื้อเยื่อตายพอเนื้อเยื่อตายอันที่หนึ่งก็คือไม่ได้เกิดผลตามที่เราต้องการสองก็คืออาจจะเกิดภาวะอักเสบภาวะเนื้อแฟบหรือเกิดผังผืดหรืออาจจะเกิดผลข้างเคียงอื่นๆที่ไม่ได้เกิดประโยชน์และยังเกิดโทษกับร่างกายของเราด้วยดังนั้นเวลาที่เราจะทำหัตถการจะต้องการปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดการผ่าตัดก็คือการเปิดแผลจะแผลเล็กแผลใหญ่ก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการภายใต้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดัดแปลงตกแต่งร่างกายเนี่ยเป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพยิ่งเกิดการผ่าตัด ยิ่งมีความเสี่ยงสูงที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อเราทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้แก้ไขง่ายๆ ร่างกายเราเนี่ยพอถูกมีดกรีดไปแล้วเกิดการเย็บแผลไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะดูดออกมาได้ เพราะว่าเวลาที่เราฉีดเซลล์หรือฉีดอะไรเข้าไปในร่างกายเนี่ย ไม่ใช่เราจะไปสามารถควานหาเซลล์ที่เราปลูกถ่ายเข้าไปได้ง่าย แล้วก็ดึงออกมาไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามนุษย์เรายังไม่สามารถจำแนกแจกแจง แล้วก็ไปดึงเอาเซลล์ที่ปลูกถ่ายเข้าไปแล้วเนี่ยออกมาได้โดยง่าย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนเวลาที่ต้องการจะทำศัลยกรรมตกแต่ง ต้องการจะปลูกถ่าย ต้องการจะดำเนินการทางด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อ จะต้องทำภายใต้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มีการศึกษาข้อมูลเป็นอย่างดี และที่สำคัญนะครับ จะต้องเป็นเวชปฏิบัติ จะต้องเป็นสิ่งที่ได้รับการรับรองถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าเมื่อเกิดเหตุอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับความคลาดเคลื่อน หรือว่าเป็นความเสี่ยงทางการแพทย์ คุณผู้ฟังก็จะมีกฎหมายของบ้านเมือง ช่วยในการที่จะเยียวยา แล้วก็สามารถที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ แต่ว่าถ้าเราทำกับคนที่ไม่ได้มีความรู้ ไม่ได้เป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายเราก็จะไม่สามารถไปฟ้องร้องได้ และที่สำคัญนะครับ คุณผู้ฟังก็จะไม่กล้าที่จะไปฟ้องร้องหรือว่าไปเรียกร้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าบางคนก็บอกว่าอาจจะอับอาย หรือบางคนก็รู้สึกว่าไม่อยากจะขึ้นโรงขึ้นศาลยอมความกันได้ง่ายๆ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่สนใจ อยากจะใช้ไขมันในการที่จะทำศัลยกรรมตกแต่ง หรือว่าเกี่ยวข้องกับการรักษาโรคบางประการควรปรึกษาคุณหมอ และคุณหมอก็จะส่งต่อไปให้กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Well Life คุณผู้ฟังยังอยู่กับแกงอ่อมนะครับ หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ รายการของแกงอ่อมก็อยากจะให้คุณผู้ฟังได้รับสาระความรู้ที่สร้างเสริมความอยู่ดีมีสุขแบบองค์รวม แล้วก็ยืดอายุไขนะครับ วันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงประเด็นเนื้อเยื่อไขมัน เซลล์ไขมัน ซึ่งกำลังเป็นที่นิยม แล้วก็มีหัตถการมีการให้บริการทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมตกแต่ง การปรับเปลี่ยนรูปร่าง การปรับเปลี่ยนทรงหน้าหรือว่าการปลูกถ่ายในอวัยวะต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าเซลล์ไขมันเนี่ยมันสามารถที่จะ สกัดออกมาเพาะเลี้ยง สามารถที่จะฉีดเข้ากลับเข้าไปแล้วยังมีชีวิตอยู่ และที่สำคัญสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์ที่เราต้องการได้ในสภาวะที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ทุกวันนี้เวลาที่ไปคลินิกศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มักจะได้พบเห็นตามเบอร์ชัวร์หรือว่าการโฆษณาหรือว่าเป็นหัตถการที่มีคนนิยมทำที่ต่างประเทศก็นิยมมากๆ ก็คือเรื่องของ การใช้ตัวเนื้อเยื่อไขมันเซลล์ไขมันเนี่ยเป็นฟิลเลอร์นะครับในการที่จะเติมเต็มหมายความว่าถ้าแก้มตอบหรือว่าหน้าผากยังยังไม่นูนยังไม่อูมเพียงพอเนี่ยก็สามารถที่จะฉีดพวกเนื้อเยื่อไขมันเข้าไปในตำแหน่งที่ต้องการอย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของอ่าใต้ตาเนี่ยมันเป็นร่องเกินไปจนรู้สึกคล้ำหรือว่าตรงร่องแก้มหรือร่องโหนกเนี่ยมันยังไม่ไม่นูนเพียงพอก็สามารถปรับเข้าโครงรูปหน้าได้ซึ่งการจะฉีดตรงไหนก็ตามแต่นะครับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จบ วุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นผู้ที่จะประเมินตัดสินใจได้ ทีเนี้ยความเสี่ยงมันอาจจะมีอยู่บ้างนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยมีรายงานการวิจัยนะครับว่าถ้าเราเอาเนื้อเยื่อไขมันเนี่ยแล้วไปผ่านกระบวนการบางอย่างที่มันเยอะเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะไปปรับเปลี่ยนเซลล์ไขมันจนกระทั่งเซลล์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์ชนิดอื่นซึ่งตอนต้นรายการครับแกอ่อมก็เล่าให้ฟังว่าเซลล์ไขมันเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่มันสามารถจะย้อนวัยกลับไปเป็นเซลล์อ่อนได้หรือสเต็มเซลล์ที่อยู่ในก้อนไขมันนี่แหละมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวเซลล์กระดูกเซลล์กระดูกอ่อนได้ซึ่งเคยมีงานวิจัยที่อเมริกานะครับบอกว่าเวลาที่ฉีดเซลล์ไขมันลงไปที่หน้าเนี่ยปรากฏว่ามันกลายไปเป็นเนื้อแข็งนั่นหมายถึงว่าเซลล์ในก้อนไขมันเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นเซลล์กระดูกเซลล์กระดูกอ่อนซึ่งเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งเราคงไม่ต้องการที่จะฉีดเซลล์ไขมันเข้าไปที่ผิวหน้าแล้วกลายไปเป็นก้อนแข็งไปเป็นกระดูกที่หน้าเราต้องการเพียงแค่เนื้อเยื่อที่มันเติมเต็มแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติแล้วก็เอาเซลล์ไขมันเนี่ยมาจากตัวเราเพราะว่าเราไม่ได้เอาไขมันมาจากคนอื่นยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเอาเนื้อเยื่อไขมันเนี่ยดูดไขมันจากพุงจากต้นขาด้านในนะครับทำไมถึงเอาต้นขาด้านในเพราะว่าแผลเนี่ยมันก็จะไม่เห็นแจ้งแผลมันจะไม่ชัดเพราะว่ามันอยู่ที่ต้นขาด้านในเป็นต้นนะครับแล้วก็เป็นเซลล์ไขมันของตัวเราแล้วก็อาจจะเอาไปปั่นหรือว่าไปทำกระบวนการเล็กน้อยเพื่อให้เซลล์ไขมันที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยมันอยู่รอดแล้วก็สามารถที่จะมีเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยงได้นะครับแต่ที่สำคัญก็คือเวลาที่เราจะเอาเซลล์ไขมันออกจากร่างกายเนี่ยต้องมีอุปกรณ์เฉพาะแล้วก็มีขนาดของเซลล์เนี่ยที่มันเหมาะสมนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราเอาเซลล์ออกมาเนี่ยแล้วมันมีขนาดที่มันใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปเนี่ยมันจะก็จะเกี่ยวข้องกับความอยู่รอดแล้วก็การดัดแปลงโครงสร้างของตัวเนื้อเยื่อไขมันซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยต้องคุยกับคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะครับว่า แบบไหนถึงจะปลอดภัยแบบไหนประเทศไทยอนุญาตให้ทำได้นะครับวันนี้คิดว่าคุณผู้ฟังคงเห็นแล้วแหละว่าเซลล์ไขมันที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่หน้าอกอยู่ที่แขนขาอยู่ที่พุงก็ตามแต่เนี่ยมันทำหน้าที่ของมันมันมีความสำคัญมันเกี่ยวข้องกับอวัยวะหลายๆอย่างถ้าเราไม่มีเซลล์ไขมันเนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้นะครับเราจำเป็นจะต้องมีเซลล์ไขมันเพื่อทำหน้าที่ support เซลล์ต่างๆมันทำหน้าที่ในการสร้างสารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนและที่สำคัญ มันช่วยลดแรงกระแทกเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีไขมันช่วยเนี่ยเนื้อเยื่อภายในต่างๆเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้คิดว่าเต็มอิ่มกับเรื่องราวของไขมัน ถ้าเผื่อคราวหน้ายังไม่อิ่มยังไม่จุใจนะครับ เดี๋ยวแกงอ่อมจะเล่าให้ฟังถึงเซลล์ไขมันว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาเอาเซลล์ไขมันไปทำอะไรได้บ้าง แล้วเซลล์ไขมันเมื่อมันหลั่งสารบางอย่างออกมาแล้วเนี่ยมันจะสามารถนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพ อย่างเช่นอาหารเครื่องสำอาง แล้วก็ยาได้อย่างไรบ้างนะครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้สำหรับวันนี้รายการ Well Life โดยแกงอ่อมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ